ไร ไอชิดก็ตัดคลิปดิฉันไปแล้วก็เล่นมุกว่าเขากดโดนเขากดโดนแต่ตัวเขาไม่ได้ตั้งใจ หวานฉ่ำหวานฉ่ำกัน ได้คอนเทนต์นี้ไปยังไม่พอหนีไปต่อคอนเทนต์อีกนะหนีต่อคอนเทนต์กันอีกแล้วได้ไปไม่ต่ำกว่า 3-4 ช่องนะคะ ช่องไอ้พวยก็ได้ไปด้วยไอ้พวยนั่งทำงานอยู่ข้างๆเจ้านายนั่งทำงานอยู่ข้างๆ คอนเทนต์ค่ะ รายล้อมกันทำคอนเทนต์เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าไอ้ชิดได้คอนเทนต์อะไรอีกอย่าลืมขอบคุณพี่ยานนะน้องชิดผู้น่ารัก
จ้า น้องแล้วน้องแล้ว
น้องแล้วแล้วล่าสุดเรียกน้องแล้ว
น้องแล้ว
จากไอชิดเป็นน้องแล้ว
น้องคิดแล้วน้องคิดแล้ว
ดีใจไหม
เอ
เฮ้ย้ปลื้ม
ย
แสดงความดีใจด้วยนะครับ
เทนต์ไม่งั้น
ยินดีด้วย
เกรงใจจะไปทำมาหาแดกอะไรอยากเกาะไข่น้องชิดแทนเกาะ
ทำมาหาเด็ก
เออ
ไข่ไอ้พวยเพราะดูแล้วน้องชิดน่าจะอาบน้ำมากกว่าไอ้พวยค่ะ
คำนี้พูดไม่เพราะเลย
อาบเช้าอาบเย็นเลยพี่
เอาลีลีบ
เอา
ฟังไม่ฟังกัน
เออ
เราก็ไม่ได้ทำอะไร เราก็ไม่ได้ตั้งใจนะ
เออ
แต่ตัวเองทีหลังก็ไอ้หมูอย่างเงี้ย
มันก็โอ้โห
ใครไอ้หมู ไม่พูดถึงไงน่ารักน่ารักไงเขาเรียกแทนไงเรียกแทนแฟนตัวเอง
เอาไม่ได้นะยานเลย
อันนี้ต้องขอบคุณน้องชิดนะคะ
น้องชิด
จากไอ้สู่น้องภูมิใจไหมพี่
โอ้ย
น่ารัก
มาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
น่ารัก
ใจนะคะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเปลี่ยน
ขวางอยู่นะคะทำนองว่าอุ้ยไม่มีปัญญาหาแดกก็เกาะกูหาแดกนี่ไงพวยเดี๋ยวกูจะโชว์ให้ดูกูไม่เกาะมึงก็ได้กูทำคอนเทนต์รับส่งกับไอชิดเนี่ยผัดกันรุกผัดกันรับ
แล้ว
โอ้โห
ปาดกันลุกปาดกันรับเฮ้ยคนลุกคนลุก
คนลุกอะไรนะ
โอ้ยใครลุกใครรับเนี่ย
ฝีมือกูหรือยัง
เอาก็ผัดกันลุกผัดกันรับไง
ได้กันไปกี่ช่องล่ะนี่ไอคอนเทนต์นี่ไม่ยอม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 
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ได้คอนเทนต์กันไปกันกี่ช่องนี่กู ต้องบอกว่าเป็นหนี้บุญคุณกูหรือเปล่าที่กูให้พวกมึงได้แดกกันกับคอนเทนต์
อ่า
เออเป็นบุญคุณเขา
ตอแหลของ
เป็นบุญคุณนะ
นะ
เป็นบุญคุณอีกแล้ว
เออ เออคุณนะเออ
เดี๋ยวเราจะได้ขอบคุณพี่ยานะเนี่ย
น้องชิดก็ช่างรู้ใจพี่ยานนะ
เออเออ
ต้องขอบคุณผมกับ
ตัดคลิป
เออพี่ยานะขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
พี่ยานะ ต้อง
ชิดกันทันที
ต้องขอบคุณพี่ชิดกับ
อย่างนี้เนี่ยอย่าไปนะเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราแอบแซบกันอยู่
พี่ยานกับน้องชิดนะ
นี่
เฮ้ย
แอบแซบแล้ว
แอบแซบ
แอบแซบแล้วล่าสุด
แอบแซบด้วยแอบแซบด้วย
รับไม่ได้
แขกโอ้ยวางแผน
ใครอยากกันแซบกับมึง
มีเสียงปริศนามีเสียงปริศนาอีกแล้ว
ไอ้ชิด
ไว้กลางทาง
ชิดชิดโก
ไปส่งไข่ชิดซะแล้วอยากกันนั้นเลยแจวบองกูมันไม่มียางเลยอี
เจ้า
เจ้าบอกกูบอก
แทนที่จะมาหลงไหลกูรักกูเหมือนเก่าดันทิ้งกูไปหาชิดได้ยังไง
เออ
แต่จริงๆคนที่น่าจะโกรธเกลียดดิฉันก็น่าจะเป็นอีเถิกมากกว่านะคะ
ลุงพลถูกทิ้ง
เพราะว่าไอชิดมันได้ชื่อว่าเป็นผัวน้อยของอีเถิก
อ้าว
เอาเมียกูมาเล่นอีก
แต่ชิดอา อยากแซ่บกันก็ได้นะคะซ้อมกันไว้ก่อนไงซ้อมเก็บสบู่กันบ่อยๆเวลาเข้าไป
ดีแท้มึงเนี่ยว่ากล้าบอกวะ
มือเคลื่อนนี่ปากกวาอยู่เนี่ย
ไอ้
ดีมึงอยากไปใส่มึงก็ไป
ปากกวาอยู่เนี่ย
เวลามีใครมาทวงประตู
ว่ะ
เปลี่ยนตำแหน่งอีกแล้วไป
แล้ว
ไหนว่ายันถูกไล่ออกเฮ้ย
นะ
แต่ไอ้พวยมันไม่น่าจะขัดขืนหรอกค่ะ
มันกลัวถูกไล่ออกมันบอกถ้ากินข้าวเดินว่ะ
สมัยมันอยู่พัทยาก็
อยู่คนนั่งอยู่มีต้องมีสะดุ้งกันสิครับ
มาพวกโจร ชายหาด
สะกิดเป็นโดน
เห็นไหม
ค่ะการที่ถูกเรียกเหมือนเดิมอีปอบอีแก่สมองกลวงเนี่ยมันทำให้ดิฉันรู้สึกมั่นใจมากขึ้น
อืม
ว่าด่าไม่ผิดตัวไอ้พวกเหี้ยนี่มันยังเร็ว
บ้า
เรียกชื่อจริงแล้ว
โอ้ยเหี้ยอีกแล้ว
มันพูดเพราะแล้วแบบไม่คุ้นไงเพราะปกติเคยเจอแต่ความสถุนของพวกคุณ ดิฉันก็เลยรู้สึกเฮ้ยมันคิด
ก็ได้จากพี่อ่ะพี่
กลับตัวเป็นคนดีอย่างนี้
เอาไง
เขาบอกให้เรียกแม่ไง
กระทันหันแบบนี้ไม่ได้นะ
เออเรียกแม่เหรอตาเอง
มึงกินยาต้องไม่ลืมเขย่าขวดนะเว้ยอ๋อนี่ ที่จริงก็เป็นคอนเทนต์แหละค่ะคงรู้ว่าดิฉันจะจับมาเล่นตัวเองก็ไม่มีอะไรจะหาแดกแล้วเพราะว่าคอนเทนต์ในดงดอกคอนเทนต์กรรมกรมันไม่มีใครอยากดูแล้ว
อืมอื
วนเวียนอยู่แต่เรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆแล้วเวลาถ่ายทีหนึ่งนะคะก็จะต้องมีกล้องของไอ้พวยกล้องของอีเถิกกล้องของไอ้จิโกกล้องของไอ้นุกล้องของคนนู้นคนนี้
ม อืม อืม
ไอ้นุ
อื
ไอ้นุ
มาลุมถ่าย
ม
กล้องของน้องชิดล่ะ
เรื่องเดียวมีคอนเทนต์หลายช่อง
แล้วกล้องของน้องชิดนะ
ของแก้วของจิโกะของไอ้นุ
เออ
ก็จะแย่ง
มึงสองมาตรฐานเนี่ย
ได้
เออ
เงิน
กล้องของจิโกะของไอ้นุ
มาก การมาหาคอนเทนต์อย่างอื่นทำ
เออ โอ้ย โอ้ย
มันก็เป็นเหมือนกับ
โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ชิดต้องเข้าใจนะว่าพี่ยาเนี่ยเป็นเหมือน
ชิดต้องเข้าใจนะ
นี่พี่ยาน
นางฟ้าที่มา
โอ้พี่ยานพี่ยาน
นั่นน่ะพี่
ประทานคอนเทนต์ให้ชิดจริงๆชิดต้องกราบตีนกูขอบอกขอบใจ
โอเอา
โอ้
เดี๋ยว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 นะพี่
ลงหน่อยลงหน่อยลงหน่อย
นั่ง
เดี๋ยวนะพี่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 เดี๋ยว
แต่เรื่องใหญ่
หยุดก่อนหยุดก่อน
ตอบ
อ่า
คำถามพี่ก่อนนะ
อ่าอ่า
ไอคอนเทนต์แบบเนี้ยพี่ต้องกราบตีนน้องนะ
นะ
น้องเป็นคนทำรักเขาก่อนนะแล้วพี่ก็รับไม่ได้นะ
เออ เออ
แหม
เออพี่ต้องกราบตีนน้องนะครับ
เอา
เออ
ไม่ใช่ให้น้องไปกราบตีนพี่เอ
อย่าหลงตัวเองมาดิ มีคนหลงตัวเองแล้วนึง
อ อย่าหลงตัวเองครับเพราะพี่อ่ะสมองตายแล้ว
เอา
เออคอนเทนต์รักเขาเนี่ยชิดเป็นคนทำก่อนนะพี่
เออ
น้องทำก่อน
เออ
พี่อย่าหลงตัวเองสิ
เออ
ชิดเป็นคนพาทำ
เออ
พี่มีอะไรทำมาเด็กพี่ยังบอกเลยพี่จะเกาะไข่ชิด แทนเกาะไข่ตะพวย
เออ เออ
พี่ อย่าลืมพี่อย่าลืมตัว
เออ
ทุกคนต้องขอบคุณชิดไม่ใช่ไปกราบ
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออไม่ใช่ไปกราบตีนพี่นะ
เออ
นะพี่ยานนะ
นะยกกอไม่
กราบตีนเหรอ
เออใช่
ก็เป็นเหมือนกับฟ้าประทาน
กราบตักดีกว่ามั้ง
ชิดต้องเข้าใจ ลุมถ่าย
ฮะ
เรื่องเดียวมีคอนเทนต์หลาย
กราบตักก็พอละมั้ง
เฮ้
อืม
กราบตักก็พอ
มีเสียงปริศนาเข้ามาครับ
มีเสียงปริศนามาอีกแล้ว
เงินไม่มากนะ
แหม อะไรต้องไปกราบตรงกราบตีนแหมตักกับตีนอยู่ใกล้กัน
การมาหาคอนเทนต์อย่างอื่นทำ มันก็
อ่
แหละ
เป็นเหมือน
ไม่เชื่อ
า
ชิดต้องเข้าใจนะว่า
ลองนั่งคัตมาธิดู
พี่ยาเนี่ยเป็นเหมือนนางฟ้าที่มาประทานคอนเทน
เออ
ฮะ
ต์ให้ ชิดจริงๆ
เดี๋ยว
แม่ประชิด
นะ เนาะ
เมื่อกี้บอกว่าพี่ยานเหมือนนางฟ้า
แม่ประชิด
ฮะ
อืม
ไม่พี่ยาน
คัตมาธิบตีสิขายหน้ามาลงมาชิด
ฮะ
เดี๋ยว
คัตมาดวะคันนั่งคัตมาดแล้วมันบตีนะวะ
อ่ะต่อเอาไงอ้าวคิดลืมเลย
โอ้ต้องเอาขี้มางัดเดี๋ยวถ้าคัตมาดบตีอ่ะ
ขายน้ำมาลง
แสลงหมดแล้วไอ้ที กินโบยูไอ้ทีต้องแสลง
ต้องใช้แรงงัดดิ
อ่ะต่อดิฟังอะไรวะ
กราบตีนกูขอบอกขอบใจนะที่กูให้คอนเทนต์มึงขนาดนี้
กูบอกแล้วกลับตักก็พอ
วนเวียนอยู่แต่เรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆแล้วเวลาเข้าคุกไอ้พวยมันจะได้ไม่ขัดไม่คุ้นไงเพราะปกติเคยเจอแต่ความสถุนของพวกคุณ
เอาเพราะอะไรบ่
ดิฉันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันคิดอะไรวะเนี่ย
โอ้โหกลืนน้ำลายด้วยเป็นไงเล่า
มึงทำตัวเป็นคนดีอย่างนี้
ลุงได้ยินแม้กระทั่งเสียงกลืนน้ำลาย
แบบสะทุนแบบนี้ไม่ได้นะคนกินยาต้องไม่
เอาจะครับ
ขวดนะเว้ยอ๋อนี่ ที่จริงก็เป็นคอนเทนต์แหละค่ะคงรู้ว่า
เอาละเอาละเอาละ
เอา ง่ายๆนะเอาง่ายๆนะ
อืม
ที่พี่บอกว่าเจอแต่ความสถุนของพวกผมนะเจอแต่ความสถุนของพวกผมนะ
ยาวเลย
มึงก็เรียก
เพราะว่ามันจุดเริ่มต้นมันมาจากพี่ทั้งนั้นที่พี่มาพูดสถุนพูดอัปรีอะไรประมาณนี้นะคุณพี่นะครับนะ
มันยังไม่รู้ตัวมันเลียไข่แล้วมันเป็นปีอ่ะ
เพราะคุณพี่นี่ปีกว่าๆนี่คุณพี่ไม่ออกจากนาดงดอกที่ตามที่คุณพี่ว่าเลยนะ
อืม
อันนี้ก็อยากจะบอกคุณพี่ว่าที่นี่ไม่ใช่นาดงดอกอันนี้คือจำปาดง
จำปาดงเหนือ
จำปาดงเหนือนะคุณพี่นะแค่ชื่อพี่ก็ไม่กล้า
ใช่
พี่ก็มาเลียไข่ที่เขาอยู่จำปาดงตลอดนะคุณพี่นะ
เย็ดไข่
ไม่ต้องนึกถึงบุญคุณเพราะว่าคุณพี่ต้องนึกถึงบุญคุณพวกเรา
อืม
อ่า
เพราะคุณพี่เลียไข่พวกเรามาเป็นปีๆแล้ว
อ่า
นะครับคุณพี่นะ
อ่า โอเค
อย่าหลงตัวเองความต่ำความสะทุนมันมาจากคุณพี่ทั้งนั้น
อ่า
ถ้าเราเจอแบบไหนเราก็เอากลับไปแบบนั้นแล้วไอ้คอนเทนต์ที่คุณพี่กับคุณน้องมากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันเนี่ย
อ่า อ่า
คุณน้องเป็นคนทำก่อนนะคุณพี่คุณพี่ต้องกราบคุณน้องครับ
อ่า
เพราะว่าชิดน้องชิดเนี่ยเป็นคนที่แบบว่านำเทรน
อ่า
รักเขา
รักเขา
เปลี่ยนมุมมอง
อ่า
จากที่จะต้องมาด่าสะทุนตอบกลับไปกลับมากับคุณพี่อ่ะ
อืม
แล้วก็เปลี่ยนเป็นรักเขาดีกว่านะคุณพี่นะ
อ่าโอเคโอเค
วันนี้จะอาบน้ำ
ใคร
โอเคครับโอเคครับ
ไหมครับ
อยากจะรู้ว่าใครมีบุญคุณกับใคร
อ่า
ต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่เริ่มต้นนะคุณพี่นะ
อ่า อ่า
อย่าหลงตัว
วันนี้จะอาบน้ำไหมครับ
18 นาทีเลยกู
ก็ต้องอาบแหละเพราะว่าคุณพี่เลียไข่อยู่
อ๋อ โอเค
โอเคนะครับคุณพี่นะ
เวลา
ได้คอนเทนต์อีกแล้วนะคุณพี่นะขอบคุณครับ
พูดเลียไข่อย่าหันหน้าไปทางไอวิวเด้อทิศ
ได้คอนเทนต์อีกแล้วนะคุณพี่ขอบคุณครับ